สวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บนะคะเพจโตโยต้าขายดีเซลล์กุ๊บกิ๊บค่ะวันนี้นะคะกุ๊บกิ๊บอยู่กับลูกค้าทางบ้านนะคะวันนี้นะคะเกริ่นก่อนเลยค่ะลูกค้ามาจากแดนอีสานนะคะอยู่ด้านข้างของกุ๊บกิ๊บแล้วค่ะยินดีต้อนรับน้องป๋อมแบมกับน้องปาล์มนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ น้องป๋อมแบมกับน้องปาล์มนะคะวันนี้นะคะน้องๆเดินทางกันมาจากจังหวัดอะไรคะ
เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมากี่โมงคะน้องปาล์ม
มาถึงตั้งแต่ตี 1:30ครับ
ตี 1:30เดินทางกันมายังไงคะ
ใช่ครับ เดินนั่งรถตู้มาครับ
นั่งรถตู้มา
นั่งรถตู้ใช่รถตู้ที่วิ่งต่างจังหวัด
อ่ะ อ๋อออกมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ออกมาประมาณทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่ม 1มาถึงที่ตี 1:30 แล้วนอนกันที่ไหนคะเนี่ย
ใช่ครับ ตี 1:30
อ่า พี่กุ๊บกิ๊บมีการเปิดที่พักให้เช่าฟรีค่ะโดยที่พี่กุ๊บกิ๊บเสียค่าใช้จ่ายให้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยขอบคุณนะคะพี่กุ๊บกิ๊บ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะอันนี้บอกแล้วนะคะว่าให้ลูกค้าอวยแต่ไม่ต้องอวยกันขนาดนี้นะคะก็คือสำหรับลูกค้าทางบ้านที่ฟังอยู่นะคะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะอย่างน้องปาล์มกับน้องหมอมแบมนะคะมาจากร้อยเอ็ดก็จริงนะคะบางทีอะค่ะต้องขึ้นรถตู้มาเนาะแบบเป็นรถแบบเหมือนรถเหมาอะเนาะแต่ว่ามาจากหลายๆจังหวัดก็คือต้องมาลงตี 1ตี 2หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเนาะพี่กิ๊ฟอะค่ะจองที่พักไว้ให้นะคะมาถึงก็เข้าเช็คอินได้เลยเนาะไม่ว่าจะตี 1ตี 2ตี 3นอนสบายไหมคะเมื่อคืน
สบายมากค่ะ
ค่าที่พักต้องจ่ายไหมอะ
ไม่เลยค่ะ
<laughs> ค่าที่พักก็ไม่ต้องจ่ายนะคะอันนี้เซอร์ไพรส์นะคะไม่ได้คุยกันมาตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะ
ค่ะ
ก็คือสำหรับลูกค้าที่ไม่ให้พี่กิ๊ฟไม่ได้สะดวกให้พี่กิ๊ฟไปส่งนะคะก็เดินทางมารับเนี่ยพี่กิ๊ฟก็มีที่พักให้ไว้รอบริการนะคะก็เพิ่มความสะดวกสบายให้มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
วันนี้เรามาซื้อรถรุ่นอะไรกันคะผมแบบ
โตโยต้า Z Edition
<laughs> คนนี้คนซื้อแต่คนนี้คนบอกสเปคนะคะเป็นกระบะ Z Edition นะคะวันนี้น้องปาล์มนะคะซื้อเป็นรีโวนะคะเป็นติดตู้ทึบนะคะเป็นแคป
Edition
Z ติดตู้นะคะพร้อมติดล้อติดแหนบทุกอย่างครบจบในนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะพี่กิฟต์ถามคำถามสุดประทับใจเลยลูกค้าทางบ้านอยากฟังจ่าย 19,000 บาทเนี่ยจริงไหม
จริงค่ะ
มีจ่ายเพิ่มจุกจิกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
พี่กิฟต์มีไหมแบบว่าโอ๊ยน้องต้องจ่ายค่านี้เพิ่มค่านู่นเพิ่มถึงจะติดนี่ได้ถึงจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
19,000คือจบเลยเนาะโอเคน้องปาล์มเป็นไงคะสเปคตามที่สั่งได้ดั่งใจไหมคะ
ก็ชอบครับสวยดีครับ
ดีเนาะ
ชอบใช่ครับ
ก็คือจากที่น้องปาล์มนะคะกับน้องแบบเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจอพี่กิฟต์ช่องทางไหนนะลืมแล้วเมื่อกี้
ทางยูทูบเลยค่ะ
อ๋อน้องๆสองท่านนี้นะคะเจอพี่กิฟต์ใน YouTube นะคะโฟนอินมาจากร้อยเอ็ดเลยว่าพี่กุ๊บกิ๊บหนูดูโปรเนาะใน YouTube มันมีจริงไหมแต่หนูว่าทำงานคนเดียวนะพอดีแฟนเนี่ยค่ะได้งานแล้วแต่ยังไม่ได้รถอ่ะเสร็จปุ๊บพี่กิฟต์จัดให้ซื้อคนเดียวจริงๆไหมคะ
จริงค่ะ
ต้องค้ำไหมคะ
ไม่มีคนค้ำค่ะ
ซื้อคนเดียวจริงไม่ค้ำจริงจ่าย 19,000 จริง confirm เนาะ
ค่ะ confirm ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้พี่กิฟต์ลืมค่ะคลิปนี้นะคะพี่กิฟต์ขออนุญาตน้องปาล์มกับน้องบอมแบมเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะเผยแพร่ไปนะคะก็คือตามข้อกฎหมายใหม่เนาะของทางฉบับ Facebook เขานะคะก็คืออนุญาตใช่ไหมคะ
อนุญาตค่ะ
อนุญาตไหมคะ
อนุญาตครับ
อนุญาตนะคะห้ามมาฟ้องร้องพี่กิฟต์นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่กิฟก็ปลาบปลื้มใจมากที่น้องๆนะคะ ให้โอกาสพี่กิฟได้ดูแลแล้วก็อุตส่าห์เดินทางมาจากร้อยเอ็ดเนาะตอนแรกจะไปส่งรถกัน แต่ว่าน้องปาล์มบอกว่าไม่ได้พี่ งานผมรออยู่รถผมจะเอาแล้วเนาะพี่กิฟก็ขออวยพรให้คันนี้นะคะ เป็นคันแรกไหมคะ
คันแรกเลย
คันแรกของน้องๆนะคะ ขอให้นำออกไปจากพี่กิฟเนี่ยไปทำมาหากินนะคะ วิ่งไปทางไหนก็รับแต่เงินรับแต่ทองนะคะขับขี่ปลอดภัยนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ ขอบพระคุณที่ให้พี่โอกาสพี่กิฟได้ดูแลอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวยแล้วห้ามลืมพี่กิฟนะคะ สัญญานะ
สัญญา
อย่าลืมนะ
ต้องมีคันที่สอง
โอเค ต้องมีคันที่สองนะคะ ขอบพระคุณน้องๆมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆทางบ้านท่านไหนนะคะพี่กิฟบอกนิดนึงค่ะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดอะไรนะคะ เซลล์กุ๊บกิ๊บน่ารักไม่กักของแถมนะคะ ยินดีดูแล ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ กับโปรดีๆนะคะ ติดตอนตู้ทึบตอนเดียวแคปจ่าย 19,000 เท่านั้นจบนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านที่ชมอยู่ด้วยกันค่ะ ใครก็เป็นเจ้าของได้นะคะอ๋อลืมอีกแล้วค่ะ โทรเบอร์พี่กิฟเบอร์เดิมนะคะ 0909859807 อยากให้โทรมานะคะเนาะบอมแบมทักมาตอบไหมพี่กิฟตอบไหม
ตอบทันทีเลยค่ะ
ตอบทันทีเลยนะคะ บางท่านถ้าไม่ได้ตอบไปต้องกราบขออภัยไว้ในตรงนี้นะคะ อยากให้โทรมาค่ะ เพราะทุกวันนะคะ พี่กิฟก็จะมีส่งมอบ มีรับจอง มีไปเซ็นสัญญาลูกค้าทุกวันเลยจริง ๆนะคะ โทรมาเนี่ยได้คุยกับพี่กิฟตัวเป็นๆนะคะ อีกคนเนี้ยนะคะ คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเลยนะคะ โอเคค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้แล้วนะคะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกโปรโมชั่นของรถโตโยต้าทุกรุ่นนะคะ ให้กุ๊บกิ๊บดูแลคุณเถอะค่ะ เซลล์เหงื่อไหลใครย้อยขนาดนี้ให้มาดูแลกันเถอะนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ขอบพระคุณน้องๆอีกครั้งนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ พูดดีมากเลย